ดูมันเป็นอะไร ข้างในนะครับ เตาสองชั้น
ได้เฉพาะ แต่หัวฟูมันก็แรงดันสูง
แรงดันต่ำ
แรงดันต่ำ
วาล์วแรงดันต่ำ นี่เป็น หัวแก๊สนะครับ
อันนี้เรื่องดัน
หัวแก๊สนะครับเข้าไปข้างใน ทั้งสองข้างนะครับ นี่ติดเตาแล้วนะครับ เตาทั้งสองข้าง ตอนนี้ก็คือ เตาไร้ควันสแตนเลสนะครับ ทำความร้อนด้วยแก๊สนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ นี้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเตาก็จะเป็นหัวแก๊สนะครับ แก๊สเดิมทีก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ถ่านนะครับ แต่ว่าก็ปรับมาเป็นใส่หัวแก๊สนะครับ นี่เป็นหัวแก๊สอินฟราเรดนะครับ มีทั้งหมดสองข้างนะครับ ทำความร้อนด้วยแก๊สนะครับ นี่เตาแก๊สครับ มาดูที่ขนาดนะครับ ขนาดของเตานะครับ ความกว้างจะอยู่ที่50 เซน ความกว้างจะอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับ แล้วก็
ความยาว
ความยาวก็100เซนติเมตรนะครับ มีที่วัดอุณหภูมินะครับ สูงสุดที่300องศานะครับ มีที่ระบายความร้อนนะครับ ระบายอากาศนะครับ ลองมาดูข้างในนะครับ วันนี้เป็นเตา ขนาด2ชั้นนะครับ เราลองมาใส่ตะแกรงนะครับ พื้นที่ใช้งานของตะแกรงนะครับ กว้าง 45 นะครับ แล้วก็ยาว 70 นะครับ เป็นพื้นที่ใช้งานของตะแกรงนะครับ ทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ด้านล่างนะครับก็ จะมี ที่สำหรับปล่อยน้ำของอาหารทิ้งนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำอาหารนะครับ หรือว่าอบอาหารเราต้อง ใส่น้ำเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการทำความสะอาดนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่นี่ก็จะเลอะนะครับ ถ้ามีน้ำก็จะทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับ ด้านล่าง ก็ปิดไว้อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ ครับผมและนี่ก็คือเตาไร้ควันสแตนเลสนะครับ เป็นเตาไร้ควันที่ใช้แก๊สนะครับ ครับ
การล้างมือ
เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะได้เตาไร้ควันสแตนเลสตัวนี้ไปใช้งานนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Binary Engineering นะครับ งานสแตนเลสสั่งทำนะครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในวิดีโอนี้ได้เลยครับ